สวัสดีค่ะ พบกับช่องปากโปกินแซ่บนะจ๊ะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะปรุงเรียบร้อยแล้วต้มเส้นพี่น้องต้มเส้นถ้วยละ30 บาท ถ้วยละ30 บาทซื้ออยู่ข้างโรงเรียนอยู่บ้านสีสุขพี่น้อง โห ฮ้อน เบียวฮ้อนคือยังเนี่ย เพิ่นใส่ให้เลือดให้พร้อมพี่น้อง ต้มเส้นพี่น้อง ไม่ใช่มืออ่ะ แซ่บ
อันนั้นครีมน้ำก่อนบ่เป็นครีมน้ำก่อนครีมน้ำก็แพง มาจากเบิ่งตอนหัวอัน อิหยังโคโลขาวๆนี่แต่แพง ไปใส่แต่น้ำไปใส่แต่
แซ่บเนาะ
ใส่ยังไง
แซ่บแซ่บเนี่ยกินข้าวมันก็แซ่บเบิด
อันมันอยากจืดตรงอันน้ำมัน
มันแซ่บป่า
บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่บักพริกอย่าง
คุณแม่กินแล้วพี่น้อง
กับน้ำตาลเอาน้ำตาลตัด อยู่โรงเรียนมาทันได้วัดดิหูแล้วก็อันก็เอา
อยากจะเฮามัก
กระดูกนิดหน่อย นุ่งเขานุ่งกระโปรงไปเบิดบ่บิว ของนุ่งสูงไปเหงื่อเด้
อืม
มีผู้นุ่งกันกางเกงคือเบลบ่เบลไม่ยิ่ง ฮะ นี่บ่
แม่เบิ่งอ่ะมันดีเหรอมันมีอ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วอาบน้ำเช็ดออก เช็ดมันแห้งจั่งทา เอ้ามึงบ่ให้เบลกินนำ
ไม่กินอ่ะ
นมเด้บัดนี้ เอาออกจากถุงไปนมเบล
ออกไหมลูก
กระเป๋ามันอยู่ไส จักหน่อยก็ลืมไปเอามาแม่เบลแม่ยินใส่โจกให้กินแหน่ลง อยู่ไส
ฮะ มันไปถอดหม่องไหนบุ้ย มันฟ้าวไปล้างมือ ไปก่อนพี่น้อง แซ่บ ร้านนี้แซ่บ ข้างโรงเรียนบ้านข่อยพี่น้อง ไปก่อน